คือมันก็ตอนนี้มันก็ตลกตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ที่แบบ ที่แบบว่าจะต่อยลูกค้า
ต่อยเชฟ
ต่อยลูกค้าในร้าน
เชฟแต่ไม่ใช่ staff แต่เป็นเชฟต่อย
ใช่จะเป็นจะไปต่อยลูกค้าในร้าน
แล้วเอ่อบทเรียนอื่นๆหลังจากที่เชฟได้มาเปิดร้านของตัวเองมีเหตุการณ์ไหนที่เชฟยังจำไม่ลืมไหมคะ
จะไม่ลืมเลยก็น่าจะมีเปิดฤดู
ค่ะ
น่าจะเปิดช่วงแรกๆคือตอนนั้นมันก็คือเหมือนกับวันนั้นก็ยุ่งวันนั้นโต๊ะมันก็เต็มอะเนาะก็มี
ค่ะ
ลูกค้ากลุ่มหนึ่งเดินเข้ามา แล้วก็แบบไม่ได้จองไว้เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งเขาก็ไม่ยอมแล้วเขาก็ไปเดินแบบ
ค่ะ
เดินทั่วร้านอะ แบบไปก่อกวนโต๊ะอื่นอะแบบเราก็พยายามเชิญเขาออกเขาก็ไม่ยอมเขาก็แบบมา แบบปัดมือพนักงานปัดจนเขามาปัดผมเนี่ยแหละผมก็เลยแบบ แบบง้างจะต่อยเลยอะ
ค่ะ
ไอ้น้องดีน้องมันแบบคว้าไว้ก่อนก็เป็นประสบการณ์แบบ
ไม่รู้ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่แบบแปลกๆแล้วกันเคยเจอครั้งเดียวครับตอนนี้มาได้ครับไม่ได้ต่อยใคร
ครั้งเดียวพอค่ะ <chuckles>